เอาอันนี้พึ่งนี้หลังนี้เข้ามาประมาณห้าเดือนนะ
ขยันพึ่งนะ
นะขยัน โอ้อันนี้ที่ตำบลยมนะครับ โอ้โห
ขยันดิ
นี่พ่อบอกว่าพึ่งขยัน ขยันก็คือขยันออกเข้ามาหากินนะครับ
เอาเก้าอี้มาตัวกัน
จะไปทำข้างบนเนาะเดี๋ยวจะยกไปทำข้างบนกันนะครับ
เข้าไลน์เลยนี่กันนี่เข้า
ครับ
อยู่หกอยู่แดดใช่ไหม
มา
ไกลเลยไปบอกระยะฝานี่ครับ
ป้าก่อน
ป้าเปา
เนี่ยใครไป
เย็นๆ
เริ่มเลยครับก็
เอาเปิดกันเอาบนขึ้นนะ
แนวอย่างเขาห้องปืน
แต่อย่าบุ้นไปกันอย่าลุกไปกัน
มันแน่นมันติดเลย
เอาเนี่ย
ได้ละได้ละ
เดี๋ยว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 กันโอ้ลนนะลนนะ
เดี๋ยวอยู่นะ
บอมันลน
สั้นหน่อยสั้นหน่อย
มันลนโอ้
ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะก็
เดี๋ยวเราแก่แล้ว
ก็เอามีดมีดอยู่บนนะได้ละมีด
โอ้หม้ออยู่หม้ออยู่หม้ออยู่
ได้อยู่อ่า
นี่ถ้าใส่ตึงหังกะทำราคาหนึ่ง
เออเนี่ย
ขายห้าร้อยนะป๊า
เออที่ก็ปาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณสักหวงสองหวงแรกเนี่ยที่ว่าเป็นหัวกะทินะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เออเนี่ยนี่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 
อันนี้สุดยอดเลยนะ
ก็มาใส่นี่เออนี่
อันนี้ที่เขาไปกิน
นี่แหละนี่แหละ
เขาใส่กับไปขายเนี่ย
เออ
แกงอยู่เนอะเนี่ย
แม่นสั่งในเน็ตมากินเนี่ย
อ๋ออัน
นี่
ก็ก็เอาใส่นี่
สั่งในเน็ตมากิน
ปาดกึ่งก่อนบ่
ปัดกึ่งได้ปัดกึ่ง
คือมันย่อยลงกระมังกันได้อยู่
เตะเตะอันค้นกำนี่เหี่ยค้นหนึ่งอะเออตีค้นตีตีบ่ใช่เอาใส่นี่
ใส่ในถุงกัน
เออเออใส่ก็เอาใส่ในถุงเออใส่
ผ้าเลยใส่ผ้าเลยเออนั่นน่ะมันจะได้นั่นก็
ใส่
เออ นั่นต้องไปการไปใส่
นี่นะเจ๊เลยเมียมากอีน่ะ
สถาน
เข้าท่านี่นะ
ล่าตีของธรรมทานใส่หำอันใส่กระมังลุมอะ
อาจารย์เขาจะเอาหังไหนไว้ครับห้องไหนไว้
เอาห้องกลางไว้
ห้องกลางนี่ครับ
เออเออห้องกลางนั่นไว้
เขาจะยุดไปห่วงก็
อ่ะ
อ๋อเล่นของเขานั่นเอาให้หมดนี่
ก็ก็บดีเนี่ยอันมันลนนะ
แม่แม่มันเข้านั่นนั่นพูดนี่
ลูกได้ปลาตะกด
เข้าห้องกะ
เออนะก็ก็ก็ฮักกึ่งเลยเอาใส่นี่ฮักกึ่งเลยใส่นี่
กวาดแม่เอาให้กันนะ
เออพูดนะ
ทีปุ่นเนี่ยอาทิตย์ประธานมาเนี่ยกวาดเนี่ย
เออ
กวาดแม่มาเนี่ย
นั่นใส่ที่ว่านั่นมัน
ใส่เลย
ที่พวกเนี่ย
เออ
หน่อยดิกิ๊กละ
นี่มันได้สี่เดือนห้าเดือนปลาย
ฮักกึ่งฮักกึ่งใส่เลย
ละนี่นะแม่หกเดือน
ร้านคาดเอาให้มันเป็นใครมันดีนี่
นั่นใส่เนาะ
นั่นนั่นบ่แบงบ่แบงครับ
กวาดเสลังอ่ะกวาดเสลังอ่ะ
ประมาณกันกะ
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้อันนี้ต่างหากะ
พ่อบ่มียังใส่นั่นกะ
ว่าอันเนี่ยความว่าที่เขา
ครับ
เจาะเปิดข้างนี่มันก็
อย่าไปเอาว่า
นี่แสดงว่าของเขานี่ยังบ่นั่น
เนี่ยต้องค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆนะครับทำกับผึ้งเนี่ย
อ๋อทางนี้เขาจะไว้มันแล้วครับ
เอออ่าเนี่ยนี่โอ้ก็ก็ก็มามาเอาตรงเพศ
ฟาดเอาลายหมดเลย
เออมาเอาอะไรเพศ
ลูกยังฟาดน้ำหมูนี่น้อยว่ะ
ราคาหลาย
ไว้ไว้อยู่ต่อ
เออ
แต่กูจะเอา
เดี๋ยวถ้าเขาปาดขัวมันนั้นรุด
ครับนี่สำ
ต้องค่อยๆปัดเอา
นี่ฮะ
ผึ้งงานออกนะครับ
นางพญาไปด้วย
หานางพญาไปด้วย
เอาผ้ามากวาดให้ไม่กวาดอ่ะใส่กวาดพี่แล้ว
ก็ก็อันนั้นก็เก็บนะก็ก็เออเดียดก็ก็เดินเดียดก็
เดียดเดียดนี่นี่ที่สวนวะ
ก็กินยาล่ะ
ดูนะครับดึงดึงให้ออก
ไปดินกัน
ไอ้หูมันนั่นไอ้
มันมันใจย้ำจังชุนเสื้อ
โอ้พี่เมียมอยู่นี่
นี่ก็นั่นนี่นี่ก็เต็มนี่
ต้องใส่เกลือก่อนเนาะ
แล้วก็มันตกอะไรวะอัน
เหมาะมากสุดยอดครับ
รักให้เนาะ
ดีใส่มันหนอก
ฟัดเนาะปัดใส่เอาไว้พวกนี้นี่ฟัด
ไต่ขึ้นมือ
โอ้ยได้หลายนะนี่นะใช่ไหม
ไต่ไต่
สวยงามมากครับ
ปัดออกกันปัดออกกันปัดออก
อยู่รวงหนึ่งนะครับ เหลืออยู่รวงหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้น้องผึ้งเขาทำรังกันต่อไปนะครับ ขยับไปหน้าขยับไปหน้าหน่อยเออนะถอยมาถอยมาป่อถอยมาโอเค
หนีบหนีบ
หนีบนะ
หนีบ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 ลูก
ขยับมาขยับขยับมาตรงล็อกโอเคเลย โอเคละนะครับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ยกกลับไปตั้งไว้ที่เดิมนะครับ
นั่นมันลงล็อกเลยค่ะ
พอละบ่ต้องคุยนักเดี๋ยวกลัวมันนั่นอะไรอย่างก็ไป
เดี๋ยวมันเข้าคนเดียวเหมือนกัน
เออไป
มันมาชอบข้างนอกนี่ไหน
ครับป้อระวังเด้อก็ก็นะ
เดี๋ยวเอาแม่นี่ก่อนเหมาวะ
บอเดี๋ยวมันตัวไปคนเดียวมัน แล้วก็กลับไปตั้งไว้ที่เดิมนะครับ แต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าหากว่าร่วงรังมันร่วงแล้วก็จบกันนะครับ นี่คือเราเก็บผึ้งเพื่อที่จะให้เขาไม่ทิ้งรังครับ ก็คือการเหลือหัวน้ำกับตัวอ่อนไว้ให้เขานะครับหันหันหันหน้าออกครับ ทางเข้าอยู่ทางไหน
ทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่
ทางนี้ละทางนี้ละ โอเคนะครับ โอเค ตั้งไว้แถวนั้นพอครับ ไป เออ ขาขาขาถอยถอยถอย
ถอยถอย
ถอยหน่อย
ต้องถอยถอย
อื้อหือโอเคนะครับ อันนี้คือสมาชิกกลุ่มก็มาช่วยกันนะครับ เนี่ยวิธีการเก็บน้ำผึ้งเพื่อที่จะให้เขาไม่ทิ้งรังนะครับ ครับ ก็หลังจากที่เราทำการสกัดน้ำนะครับ แยกตัวอ่อนแยกน้ำหวานเสร็จเราก็นำมาแขวนไว้แบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ใช้มือในการบีบคั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพและมาตรฐานครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
โอ้กินของแท้